สวัสดีครับตั้มนะครับศุภพงศ์สอนสังเป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์ครับ ก็ทำงานอยู่ที่บริษัท JIRD Design Gallery นะครับ เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่านะครับผสมผสาน เหล็กและกระจก เป็นส่วนใหญ่ครับ ตัวดีไซน์นะครับที่เราพยายามเบื้องต้นที่เรากำหนดไว้เป็นโคมไฟก่อนแหละแล้วก็ตัวที่2เราจะลองเอาไปใส่ในเขาเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์หรือของตกแต่งบ้านชิ้นอื่นนะครับในโครงการนี้เราทำเป็น โต๊ะกลาง ตัวเล็กๆมาก่อนเนื่องจากที่บอกว่าเรายังอยู่ในกระบวนการทดลอง structure ของชิ้นโลหะ ซึ่งเรายังไม่รู้ค่าความแข็งแรงมากงั้นเราก็เลยเลือกโต๊ะกาแฟที่เขาเรียก การใช้งานไม่หนักหนามากเอามาทำเป็นต้นแบบชิ้นแรกโดยการใช้ part ของโลหะตัวเดิมเนี่ยนะครับในการเอาไปประกอบแต่จะมีวิธีการประกอบที่ไขว้กันอย่างเช่นโคมไฟ ติดตั้งขึ้นแต่พอเป็นโต๊ะกลางให้ติด หงายลงซึ่งพยายามจะ หาจุดลงตัวของ fitting โลหะชิ้นเดียวที่ใช้ได้ในหลายๆลักษณะนะครับ เราพยายามจะโชว์เรื่องของการ random วัสดุให้ดูว่า ความงามโดยรวมเนี่ยบางทีไม่จำเป็นต้องมาจากไม้ที่เท่ากันก็ได้เป็นไม้ผอมๆหมดก็ได้เป็นไม้อ้วนๆสลับผอมก็ได้ แล้วก็ยังสามารถเปิดโอกาสให้กับ ผู้ประกอบการงานไม้เนี่ย หาเทคนิคอื่นๆเข้าไปเล่นกับการปรับ shape แล้วก็ เวลานำไปจัดแสดงหรือนำไปสู่ตลาดเนี่ยมันจะมีความ Impact เพราะว่ามันมีหน้าตาที่ relate ซึ่งกันและกันอยู่นะครับ